เปิดเรื่องมาที่เด็กสาวคนหนึ่ง ชื่อว่านามิ ที่กำลังนั่งดูรายการทีวี Lucky Shopping ด้วยความรู้สึกที่โดดเดี่ยว อีกทั้งคำพูดในหัวของเธอที่ว่า เมื่อเธอเกิดมาคนเดียว ในเวลานี้เธอก็ต้องอยู่ตัวคนเดียว ครอบครัวของนามินั้นดูเหมือนว่าจะอบอุ่นดี พ่อของเธอนั้นเอาแต่รักและเอาใจภรรยาของเขาอย่างออกหน้าออกตาด้วยการทำอาหารให้กิน แต่สิ่งที่นามิเห็นก็คือ แม่ของเธอนั้นไม่เคยมองเห็นความรักที่พ่อมีให้เลย และแม่ก็ยังไม่เคยสนใจตัวเธอและพี่สาวอีกด้วย แต่กลับให้ความสำคัญกับงานช่วยเหลือเด็กๆที่ยากจน จนวันนี้เธอได้แกล้งล้มทำแก้วนมหกใส่แม่บนโต๊ะอาหาร เพื่อเป็นการเรียกร้องความสนใจ แต่แม่ก็ยังไม่สนใจเธออยู่ดี ส่วนพ่อก็มัวแต่สนใจแม่ ทั้งเธอและพี่สาวจึงเหมือนเป็นคนแปลกหน้าที่มาร่วมโต๊ะและอยู่บ้านเดียวกันเท่านั้น ด้วยความเก็บกดและขาดความรักจากที่บ้านทำให้นามิหันไประบายทุกอย่างที่โรงเรียน เธอได้ถือไม้ถูพื้นเดินเข้ามาในห้องเรียน และตรงไปที่เพื่อนนักเรียนชายที่กำลังเล่นกันอยู่ จากนั้นก็ฟาดไม้ถูพื้น เข้าไปที่หัวของทาเคชิเพื่อนร่วมห้องของเธอทำให้เขาล้มลงและร้องด้วยความเจ็บปวด โดยที่มีเธอยืนมองดูอยู่ใกล้ๆ และเมื่อครูประจำชั้นเข้ามาดูก็ได้ถามว่าเกิดอะไรขึ้น นามิจึงยอมรับว่าเป็นฝีมือของเธอเอง พร้อมกับยิ้มอย่างภาคภูมิใจ ไม่นานหลังจากนั้น ทางโรงเรียนก็ได้เชิญผู้ปกครองมาเพื่อรับรู้พฤติกรรมของนามิ ที่กำลังนั่งยิ้มรอพ่อและแม่ของเธอมา แต่เธอก็ต้องผิดหวัง เพราะคนที่มาเป็นพี่สาวของเธอ เพราะพ่อแม่ไม่ว่าง แต่ความจริงแล้วแม่ของนามิ เธอมัวแต่ติดตามความคืบหน้าของเด็กด้อยโอกาส ที่วันๆจะมีจดหมายตอบกลับมาหาเธอเป็นจำนวนมาก จดหมายที่เป็นลายมือของเด็กที่เธออุปถัมภ์ก็ทำให้เธอยิ้มได้มากกว่าลูกสาว และทุกคนในครอบครัวเสียอีก จนอยู่มาวันหนึ่ง แม่ของนามิต้องออกเดินทางไปช่วยเหลือเด็กด้อยโอกาสอีกครั้ง และนั่นก็เป็นเหมือนกับการบอกลาทุกคนในบ้านเป็นครั้งสุดท้าย เพราะเมื่อรถแม่ของเธอได้ขับออกไป พ่อของนามิก็ถึงกับร้องไห้ทรุดลงกับพื้น เพราะรู้ว่าภรรยาของเขาจะไม่กลับมาอีกแล้ว หลังจากวันนั้นพ่อของนามิก็เริ่มมีอาการเปลี่ยนไป เขาปล่อยให้ตัวเองโทรมทำอาหารจานเดิมๆซ้ำๆ เป็นเมนูไข่เจียวเดอโพรวองที่เคยทำให้แม่ของนามิกิน แล้วหลังจากนั้นพ่อก็ได้พาอาซึโกะผู้หญิงที่ทาปากและสวมชุดแดงเข้ามาในบ้านหลังนี้ ทั้งนามิและพี่สาวรู้สึกไม่ชอบเธอคนนี้ตั้งแต่แรกเห็น แต่ยิ่งพี่น้องไม่ชอบเธอเท่าไหร่ ก็เหมือนจะทำให้อาซึโกะรู้สึกดีมากขึ้นเท่านั้น ในทุกวันพ่อของนามิต้องเข้าไปในห้องห้องหนึ่งกับอาซึโกะกันตามลำพัง ซึ่งนามิก็แอบเห็นในขณะที่คนทั้งคู่ได้เดินเข้าไปในห้องนั้น เธอจึงตั้งชื่อผู้หญิงคนนี้ว่าอัคโคจังกับห้องแห่งความลับ วันหนึ่ง พี่สาวของนามิได้เข้ามาปลุกและบอกข่าวดีว่าเธอกำลังจะไปจากที่นี่เพื่อไปสร้างครอบครัวใหม่กับแฟนของเธอ และบอกขอโทษนามิพร้อมกับรอยยิ้มดีใจ เพราะจริงๆแล้วเธออยากออกจากบ้านหลังนี้มานานแล้ว นามิได้แต่ยืนมองพี่สาวเธอเดินออกไปจากบ้านด้วยสีหน้ายิ้มแย้ม มันเหมือนกับวันที่แม่จากเธอไป และนั่นก็คือเรื่องปกติในชีวิตของเราทุกคนที่ต้องเจอกับเรื่องเศร้าและผิดหวังซ้ำแล้วซ้ำอีก และเธอก็เป็นฝ่ายที่ถูกทอดทิ้งเป็นครั้งที่สอง หลังจากที่พี่สาวออกไปจากบ้านหลังนี้แล้ว ก็ทำให้นามิต้องอยู่บ้านหลังนี้กับพ่อและอาซึโกะ แต่ยังดีที่มีรายการ Lucky Shopping ที่ไม่เคยทิ้งเธอไปไหน สิ่งเดียวในเวลานี้ที่จะทำให้เธอรู้สึกดีขึ้นได้ คือการที่เธอแอบเงินพ่อมาซื้อสินค้าในรายการที่ชอบ และตอนนี้ก็ผ่านมาได้2 เดือนที่เธอเฝ้าแต่ซื้อสินค้าในรายการ เหมือนกับเป็นการระบายความโดดเดี่ยวของตัวเอง จนมีข้าวของกองเต็มห้อง โดยที่เธอไม่ได้หยิบมาใช้เลยสักชิ้นเดียว เมื่อพ่อเดินเข้ามาหาเธอในขณะที่กำลังดูรายการทีวีประจำอยู่ เขาก็เพียงแค่เรียกชื่อนามิเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น จากนั้นเขาก็เดินขึ้นไปยังห้องลับกับอาซึโกะ แต่คราวนี้นามิทนไม่ไหวกับสิ่งที่เธอเจอมาซ้ำๆ จึงได้เรียกร้องพ่อว่าอย่าเมินเฉยกับเธอแบบนี้เลย แต่นั่นมันก็ไม่ได้ทำให้พ่อของเธอเปลี่ยนไป อีกทั้งยังตบหน้านามิให้รู้สึกตัว ก่อนจะเดินเข้าห้องลับ ปล่อยให้เธออยู่คนเดียวนอกห้อง ครึ่งปีผ่านไป หลังจากที่พี่สาวของนามิได้จากไป ผู้หญิงที่ชื่ออาซึโกะก็ได้หายตัวไป ชีวิตของนามิก็มาถึงจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญ เมื่อพ่อของเธอได้ฆ่าตัวตาย และทิ้งไว้เพียงมรดกที่เธอสามารถเป็นเจ้าของได้ เมื่ออายุถึง 20 ปีทำให้ชีวิตของนามิในเวลานี้ คิดอยากจะได้อะไรหรือจะทำอะไรก็ได้ตามที่ต้องการ แล้วนามิก็ได้ค้นพบงานอดิเรกที่ท้าทายตัวเธอ คือการแอบดูชีวิตของผู้คนผ่านกล้องส่องทางไกล โดยเฉพาะการมองดูคนที่มีความแปลกไม่เหมือนใคร หรือคนส่วนใหญ่มักมองพวกนี้ว่าเป็นคนบ้า นั่นทำให้เธอมีความสุข ถึงขนาดที่นามิมีสมุดจดส่วนตัวในทุกวันว่าคนพวกนี้ทำอะไรบ้าง และคนที่เธอจ้องมองประจำก็คือชายสติไม่ดีที่ชอบให้อาหารนกในสวนสาธารณะ นอกจากการเฝ้าแอบดูคนที่มีอาการป่วยทางจิต และยังมีกลุ่มคนที่นามิมักจะชอบสังเกตเป็นพิเศษ นั่นก็คือคนแก่ อย่างคุณยายที่เสียลูกชายไป แต่ก็ไม่ได้ทำให้เธอหมดหวัง คุณยายยังคงสวดอธิษฐานให้ลูกชายมีชีวิตกลับมาอีกครั้ง มากถึง 49 ครั้งต่อวัน หรืออย่างคุณลุงคนหนึ่งที่มักจะเข้าไปทำงานในเส้นทางเดิมๆ และมักจะเดินไม่หลบทางใคร เธอมองว่าคนแบบคุณลุงแบบนี้เป็นตัวแทนสภาพสังคมของคนญี่ปุ่นที่ต้องแข่งแย่งกันได้ดีที่สุด เธอจึงตั้งชื่อให้เขาว่าคุณลุงขี้โมโห วันหนึ่ง นามิก็ได้ตามหาที่อยู่ของคุณลุงขี้โมโหจนได้เจอเข้า สภาพบ้านที่เหมือนไม่มีคนอยู่มานาน ทั้งกล่องใส่จดหมายที่เต็มไปด้วยจดหมาย และด้านในบ้านที่มีข้าวของวางรก มีกลิ่นเหม็นฟุ้งไปทั่ว จนเมื่อเธอได้เดินเข้ามาในห้องนอน และเจอเข้ากับคุณลุงที่สภาพนอนคว่ำหน้าตัวแข็งอยู่ แต่แทนที่เธอจะรู้สึกเสียใจ เธอกลับรู้สึกดีใจขึ้นมาซะงั้น จากนั้นนามิก็ได้จับร่างของคุณลุงนอนหงายขึ้น จึงได้รู้ว่าเขาตายเพราะอะไร มันเกิดจากการที่คุณลุงกินยาปลุกสมรรถภาพทางเพศที่วางอยู่ใกล้ๆและมีนิตยสารผู้ใหญ่ทำให้เธออดขำไม่ได้กับสาเหตุที่ทำให้คุณลุงที่เธอชื่นชอบต้องมาตายจากนั้นเธอก็นึกสนุกหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายรูปเซลฟี่คู่กับเขาในสภาพที่เป็นศพไปแล้วอย่างไม่รู้สึกสะทกสะท้านอะไร หลังจากที่นามิเดินออกมาจากบ้านของคุณลุงขี้โมโหเธอก็ได้พบเข้ากับพี่สาวที่จากกันไปตั้งนานตั้งแต่วันนั้นวันที่พี่สาวได้ออกจากบ้านไปมีครอบครัวใหม่โดยบังเอิญแต่มันก็ไม่ได้ทำให้นามิรู้สึกดีใจอะไรที่ได้พบเข้ากับพี่อีกครั้งแต่เพราะคำชวนของพี่สาวนามิจึงต้องกลับมาที่บ้านของพี่พร้อมกับลูกสาวที่น่ารำคาญของเธอด้วยการที่นามิได้เข้ามาคุยกับพี่สาวจึงได้รู้ว่าเธอได้เลิกกับแฟนคนก่อนและแต่งงานใหม่เมื่อ7 ปีที่แล้วแต่ถึงแม้ว่าพี่สาวของเธอจะรู้ว่านามิมีเงินที่ได้มาจากมรดกของพ่อและเธอยังมองออกว่าน้องของเธอไม่ได้ทำงานอะไรเป็นเรื่องเป็นราวพี่สาวจึงเตือนนามิว่ามีเงินแล้วก็ไม่ควรใช้จ่ายมากเกินไป เมื่อเวลาผ่านไปสิ่งเดียวที่จะช่วยให้นามิได้มีความสุขขึ้นบ้างก็คือการที่เธอได้มาสวนสาธารณะแห่งนี้เป็นประจำเธอจะจดทุกอย่างที่เห็นเกี่ยวกับผู้ชายที่มีอาการแปลกๆและวันนี้เธอก็ได้เห็นอะไรที่น่าตื่นเต้นเมื่อมีกลุ่มเด็กวัยรุ่นเข้ามาหาเรื่องชายสติไม่ดีคนนั้นทำให้เขาต้องต่อสู้และกัดมือหนึ่งในกลุ่มวัยรุ่นจนเนื้อหลุดออกมาปากของเขาเปื้อนเลือดความบ้าของชายคนนี้กำลังทำให้ทุกคนที่เห็นไม่มีใครอยากเข้าไปยุ่งด้วยและมันก็ทำให้นามิอดที่จะยิ้มกับความบ้าและความห้าวหาญของชายคนนี้ไม่ได้เวลาต่อมาในขณะที่นามิกำลังลากจักรยานผ่านห้างแห่งหนึ่งเธอก็ได้พบเข้ากับชายแก่ที่มีผู้หญิงสองคนร้องทักกันว่าเขาหน้าคุ้นๆเหมือนเคยเห็นในทีวีมาก่อนแต่กลับสร้างความรำคาญใจให้กับชายแก่เป็นอย่างมากจนเขาต้องฟาดไม้เท้าไล่ให้พวกเธอหยุดพูดคุณลุงคนนี้มีชื่อว่าชิโอมิเขาพักอาศัยอยู่ในย่านแถวนี้ภรรยาของเขานั้นได้ตายจากไปทิ้งให้เขาต้องอยู่ตัวคนเดียวและคุณลุงคนนี้ก็เหมือนจะทำให้นามิได้เจอกับเป้าหมายใหม่เป็นชายแก่ที่มีความโดดเดี่ยวก่อกินใจและยังมีอาการโรคจิตนิดๆเธอจึงเลือกที่จะลากจักรยานตามหลังเขาไปห่างๆความน่าตื่นเต้นที่นามิได้รับรู้ถึงการติดตามชิโอมิแม้แต่ในเวลาข้ามถนนเขาก็ไม่มองดูรถที่กำลังขับผ่านหน้าเขาเลยมีเพียงแค่ยื่นไม้เท้าสั่งให้รถที่ขับมาหยุดให้เขาข้ามถนนเท่านั้นทุกอย่างที่อยู่รอบตัวเขาเหมือนไม่มีความสำคัญหรือมีค่าให้เขาได้สนใจเลยจนเธอเดินตามมาถึงบ้านของคุณลุงคนนี้ที่จะกลายเป็นเป้าหมายใหม่ของเธอ ตัดภาพมาที่โบสถ์แห่งหนึ่งที่มีการสวดสรรเสริญพระเจ้ากัน เมื่อจบการนมัสการแล้วซูยองหญิงสาวที่อยู่ในโบสถ์ก็ได้เดินออกมาพร้อมกับเสียงเรียกจากยานากิชายคนหนึ่งที่เป็นสมาชิกในโบสถ์นี้ เขาอยากจะให้เธอมาร่วมเป็นอาสาสมัครด้วยกัน กับปัญหาตอนนี้ที่มีคนแก่ที่อยู่ตัวคนเดียวทำให้คนเหล่านี้มักโดดเดี่ยวและแยกตัว เขาจึงคิดว่าการที่เราจะเข้าไปพูดเรื่องพระเจ้าน่าจะช่วยให้คนแก่เหล่านี้ได้เจอกับทางสว่างของชีวิตได้ ในขณะที่ชิโอมิยังคงอยู่ภายในบ้าน นามิก็ยังคงเฝ้าแอบมองดูว่าเขาทำอะไรบ้าง แม้แต่เวลาที่คุณลุงข้าวติดคอ เธอก็ยังหลุดขำ แต่แล้วจู่ๆก็ได้มีรถคันหนึ่งเข้ามาจอดในบ้าน คินยาเนาลูกชายของเขาได้เดินเข้ามา ซึ่งนามิก็แอบฟังในสิ่งที่ทั้งสองคนพูด ว่าที่ลูกชายมาหาชิโอมิ ก็เพื่อที่จะอยากได้เงินทุนสำรองที่เขาเก็บเอาไว้ เพื่อไปใช้จ่ายเรื่องลูกของตัวเอง มันยิ่งทำให้ชิโอมิโกรธมาก เพราะการมาของเขามักจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเงินทุกครั้ง แม้แต่ตอนนี้ของที่เขาซื้อมาฝากชิโอมิก็เตะออกไปนอกบ้านด้วย เหตุการณ์ทุกอย่างที่นามิได้เห็นทำให้เธอรู้สึกว่าเธอโชคดีมากแค่ไหนที่ได้มาเจอคนแก่แบบชิโอมิ เพราะเขาไม่เหมือนคนแก่คนอื่นๆ ที่เคยเจอมาก่อน ตัดภาพมาที่บนดาดฟ้าใกล้กับที่พักของคุณลุงชิโอมิ ที่ในเวลานี้ได้กลายเป็นที่อยู่ชั่วคราวของนามิไปแล้ว เพราะเธอได้ทำการเช่ามัน เธอรู้สึกเหมือนว่าได้มาพักผ่อนและทำงานอดิเรกของตัวเองไปพร้อมกัน ที่ตรงนี้ทำให้เธอได้เห็นทุกอย่างที่คุณลุงทำตลอดทั้งวัน ทั้งภายในบ้านและนอกบ้าน และตอนนี้เธอก็ได้เห็นแล้วว่ามีคนมาส่งพัสดุให้กับเขา ซึ่งพอแกะกล่องออกมาก็กลายเป็นว่ามันคือซีดีหนังผู้ใหญ่ นั่นทำให้นามิได้หัวเราะกับสิ่งที่เธอได้รู้ใหม่เกี่ยวกับคุณลุงคนนี้ ถึงแม้ว่าระหว่างนั้นพี่สาวของเธอจะโทรมาเพื่อชวนไปฮอกไกโดด้วยกัน แต่ก็ไม่ได้ทำให้เธอรู้สึกอยากจะไปเท่ากับการติดตามชีวิตของชิโอมิในเวลานี้เลย ทางด้านของซูยองและยานากิเพื่อนของเธอที่มาจากโบสถ์ก็ได้ออกไปชวนคนแก่ให้มารู้จักกับพระเจ้า แต่ก็เหมือนจะไม่มีใครที่สนใจในสิ่งที่พวกเขาต้องการที่จะบอก หลังจากที่ซูยองแยกย้ายกับเพื่อนของเธอแล้ว นามิก็ได้ขี่จักรยานสวนทางเธอไป ตัดภาพมาที่คุณลุงชิโอมิที่กำลังนอนห่มผ้าร้องไห้อยู่คนเดียว กับความรู้สึกที่โดดเดี่ยวและเหมือนชีวิตไม่มีค่าอะไรเลย ขณะเดียวกันนั้นก็เหมือนเป็นโชคชะตาที่พาเอาซูยองเดินมาเคาะประตูบ้านเขา ในครั้งแรกที่เขาเปิดประตูออกมาและได้ยินเธอถามว่าอยากให้เธออ่านคัมภีร์เกี่ยวกับพระเจ้าให้ฟังไหม ชิโอมิจึงได้ปฏิเสธไป แต่เธอก็ยังคงไม่ลดละความพยายาม และรวบรวมความกล้าอีกครั้งในการเคาะประตู ซึ่งครั้งนี้คุณลุงชิโอมิก็ได้เปิดประตูออกมาพร้อมกับไม้เท้าเตรียมที่จะไล่เธอ แต่แล้วแสงสว่างที่ส่องผ่านหน้าบ้านก็ทำให้เขาได้มองเห็นหน้าของซูยองชัดเจน ชิโอมิมองเห็นถึงความจริงใจของเธอที่อยากจะช่วยเหลือเขา เวลาต่อมาเรื่องที่ไปเที่ยวฮอกไกโดทำให้นามิต้องมาหาพี่สาวของเธอที่บ้านเพื่อบอกให้พี่สาวไปกับครอบครัวเธอเธอไม่ได้อยากจะไป แต่คำว่าครอบครัวสำหรับพี่สาวก็รวมถึงน้องสาวด้วยนามิจึงขัดไม่ได้และจำเป็นต้องรับปากว่าจะไปด้วยซึ่งหลังจากที่เธอเดินไปเข้าห้องน้ำพี่สาวก็สังเกตเห็นบางอย่างที่จดลงในสมุดบันทึกส่วนตัวของน้องสาว วันต่อมานามินั้นมีอารมณ์ดีเป็นพิเศษในการตั้งกล้องส่องดูไปที่บ้านของคุณลุงชิโอมิแต่มันก็ต้องทำให้เธอถึงกับชะงักเพราะสิ่งที่เธอเห็นเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังนั่งอยู่กับคุณลุงทั้งคู่นั้นกำลังอ่านพระคัมภีร์ด้วยกันเป็นสิ่งที่นามิไม่เคยเห็นคุณลุงชิโอมิทำแบบนี้มาก่อนและคุณลุงในวันนี้ก็ดูดีกว่าในวันก่อนๆที่นามิเคยเห็นเขาแต่งตัวเรียบร้อยและบ้านช่องก็ดูสะอาดทำให้เธอทนไม่ได้ที่จะเข้ามาดูใกล้ๆในขณะที่ภายในบ้านของคุณลุงกำลังอ่านเรื่องราวเกี่ยวกับพระเจ้าและเขาก็ได้ระบายกับซูยองที่เธอสามารถเข้ามาตีสนิทและทำให้คุณลุงไว้ใจเธอได้เขานั้นได้บอกกับเธอว่ามีเรื่องหนึ่งที่เขายังทำไม่ได้เพราะเขาเคยประสบความสำเร็จในวงการบันเทิงแต่สุดท้ายก็ถูกหักหลังและมาจนถึงวันนี้เขาก็ยังไม่สามารถให้อภัยคนพวกนั้นได้ความรู้สึกดีๆที่เธอส่งผ่านการจับมือคุณลุงทำให้เขารู้สึกได้ถึงความรักจากเธอและพระเจ้าแต่กลับกันด้านนอกสายตาของนามิที่เต็มไปด้วยความแข็งกร้าวและไม่เชื่อว่าจะมีใครมาช่วยให้ชิโอมิกลายเป็นคนลุงใจดีไปได้พร้อมกับภาพในอดีตของเธอก็กลับคืนมาภายในห้องลับนั้นที่พ่อของเธอมักจะเข้าไปกับอาซึโกะด้านในนั้นมันติดภาพพระเยซูเต็มห้องนามิได้สังเกตเห็นพ่อของเธออ่านพระคัมภีร์และพูดถึงเกี่ยวกับการสารภาพบาปและประโยคสุดท้ายที่อาซึโกะบอกกับพ่อของเธอว่าพระเจ้าจะให้อภัยเขาเหมือนกับเหตุการณ์ในวันนี้ที่เธอเห็นซูยองกำลังทำกับคุณลุงคนนี้และเหมือนว่าเธอกำลังถูกแย่งของรักจากเธอไปอีกครั้ง และนั่นก็ทำให้เธอต้องหนีจากสิ่งที่เจออยู่ตรงหน้าที่ย้อนกลับมาหาเธอในอีกเวลานี้ความรู้สึกที่จะไม่มีใครและไม่มีอะไรเป็นของเธอที่รักเหลืออยู่กับเธออีกแล้วนามิก็ได้ล้มลงนอนบนพื้นถนนเธอจะไม่มีวันยอมพ่ายแพ้เป็นอันขาด วันต่อมาที่สวนสาธารณะนามิได้เดินมาหาชายสติไม่ดีคนเดิมพร้อมกับโยนเงินใส่ให้เขาและบอกว่าหากทำตามสิ่งที่เธอต้องการได้เธอจะให้ทุกอย่างที่เขาอยากได้รวมถึงการได้สัมผัสตัวเธอด้วย ส่วนทางบ้านของคุณลุงชิโอมิลูกชายของเขาพร้อมกับภรรยาก็ได้พาลูกชายมาพบกับคุณลุงและที่พิเศษก็คือวันนี้ที่คุณลุงชิโอมิได้เป็นฝ่ายนัดลูกชายของเขามาเองแล้วเขาก็ได้เดินออกมาต้อนรับและมีหน้าตายิ้มแย้มที่ได้เห็นเทสึโอะหลานชายของตนพร้อมกับพากันเข้ามาในบ้านซึ่งภายในบ้านนั้นก็ไม่ได้มีเพียงแค่ครอบครัวของลูกชายของชิโอมิเท่านั้นแต่ยังมีซูยองและยานากิที่มาจากโบสถ์และพาให้คุณลุงได้รู้จักกับพระเจ้าอีกด้วย การมาครั้งนี้ทำให้ลูกชายของชิโอมิและภรรยารู้สึกแปลกใจ เพราะพ่อที่เขาเคยรู้จักคนที่เคยหงุดหงิดเจ้าอารมณ์ กลายเป็นคนแก่ใจดีไปได้ยังไงกัน แต่แล้วคำถามของทั้งคู่ก็ต้องหมดไป เมื่อชิโอมิเรียกคินยาเนาลูกชายของตัวเองให้ตามเข้าไปด้านใน พร้อมกับบอกว่าเขาจะออกค่าเรียนให้กับหลานคนนี้เอง หลังจากที่กินมื้อค่ำกันไปแล้ว ทั้งซูยองและยานากิต่างก็พากันเดินมาที่จอดรถ ก่อนที่เขาจะพูดชมเธอว่าการที่ชิโอมิได้กลายเป็นคนใหม่ก็เพราะเธอที่พาเขามาเจอกับพระเจ้า แต่ยานากิก็ได้เตือนซูยองว่าครั้งหน้าเธอไม่ควรมาเจอกับผู้ชายตัวคนเดียวแบบนี้อีก มันอันตราย และในขณะที่เขากำลังขับรถออกจากที่จอดรถ ก็ดันมีคนมายืนขวางในมุมมืด เขาเดินเข้ามาใกล้จนสังเกตเห็นหน้า ปรากฏว่านั่นคือชายคนบ้าที่ชอบโปรยอาหารให้นกกิน เป็นคนที่นามิเรียกให้มาช่วยเธอ ชายบ้าคนนั้นได้ใช้ค้อนทุบไปที่หัวของยานากิและทุบซ้ำอีกหลายรอบ จนเขาตายคาที่พร้อมกับเสียงร้องของซูยอง ที่เธอไม่ทันได้ตั้งตัวว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ ระหว่างที่ศพของยานากิกำลังถูกลากออกจากรถ นามิก็ได้เดินเข้ามาพร้อมกับใช้ค้อนทุบกระจก และทุบตัวรถเหมือนกับระบายความแค้นของเธอ จากนั้นเธอก็ได้เดินมานั่งข้างซูยอง พร้อมกับใช้ค้อนทุบมือเธอ ก่อนจะถามว่ากลัวตายไหม แต่สิ่งที่ซูยองทำได้เมื่อรู้ว่าอาจจะเป็นเสี้ยววินาทีสุดท้ายของชีวิต เธอจึงได้เล่าถึงเหตุการณ์ที่พระเยซูถูกตรึงไม้กางเขน และพระองค์ก็ทรงให้อภัยพวกเขาเหล่านั้นที่ทำไม่ดีเอาไว้ ในขณะที่นามิบอกให้เธอหยุดพล่าม เพราะไม่อยากฟังสิ่งที่ซูยองพูด แต่สุดท้ายซูยองก็ได้บอกกับเธอว่า หญิงสาวคนนั้นทำไปเพราะไม่รู้ และพระองค์บอกว่าบาปของเธอได้รับการอภัยแล้ว แต่สิ่งที่ซูยองพูดเหมือนยิ่งทำให้นามิกลับต่อต้านมากขึ้น เธอได้ใช้ค้อนทุบไปที่หัวของซูยอง พร้อมกับบอกว่าเธอไม่ต้องการให้ใครอภัยเธอ แล้วภาพในอดีตก็ได้ย้อนกลับมาในความคิดของเธออีกครั้ง เมื่อวันที่อาซึโกะตัดสินใจที่จะออกจากบ้านไป คำเดียวที่นามิมีให้กับเธอก็คือคำว่าเกลียด แล้วภาพก็ตัดมาที่เหตุการณ์ในตอนนี้ นามิได้บอกกับศพของซูยองที่ตายไปแล้วว่า อย่ามองเธอแบบนั้น เพราะนั่นเหมือนสายตาที่อาซึโกะเคยมองเธอแบบน่าสงสาร ตัดภาพมาที่ข้างในบ้านของคุณลุงชิโอมิ เสียงกริ่งประตูได้ดังขึ้น และเมื่อเขาเปิดออกก็ได้พบเข้ากับโอโนตะและทานากะ ตำรวจสองนายที่เข้ามาและบอกว่าพวกเขาได้รับแจ้งว่าทั้งยานากิและซูยอง ทั้งสองคนที่มาจากโบสถ์ได้หายตัวไป พวกเขาได้รู้มาว่าทั้งสองคนนั้นได้มาหาเขาเมื่อ3 วันที่แล้ว ซึ่งหลังจากที่ตำรวจได้เข้ามาค้นภายในบ้านและไม่เจออะไรจึงได้กลับออกไป พอตกดึก จู่ๆก็ได้มีคนมาเคาะประตูบ้านของชิโอมิเสียงดัง และเมื่อเขาหันกลับมาในบ้านอีกครั้ง ก็ได้ปรากฏชายคนบ้าที่เข้ามาในบ้านแล้ว และในตอนนี้นามิก็กำลังอ่านเรื่องของพระเจ้าให้ชิโอมิฟังอยู่ ตัวเขาก็ถูกจับมัดมือและปิดปากไว้ ก่อนที่เธอจะเดินเข้ามาและดึงสร้อยไม้กางเขนออก จากนั้นนามิก็ได้ยัดยาเสริมสมรรถภาพทางเพศใส่ปากเขา และเดินไปเปิดซีดีหนังผู้ใหญ่ ที่เธอเคยเห็นว่าเขาสั่งซื้อมาให้เขาดู และยิ้มอย่างสนุกสนาน ในขณะที่ทุกอย่างกำลังดำเนินไป นามิก็ได้เดินเข้ามาในครัว และก็เป็นเวลาเดียวกันกับที่ชายบ้า ที่เธอให้มาช่วยทำงานให้กำลังเปลื้องผ้าออกทีละชิ้น ต่อหน้าเธอที่กำลังกินบะหมี่อยู่ เขานั้นค่อยๆเดินมาหาเธอพร้อมกับลวนลาม จนสุดท้ายเธอได้คว้ามีดแทงหลังเขา และแทงอีกซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนเลือดกระเด็นใส่หน้าเธอ จากนั้นนามิก็ได้เดินเข้ามาในห้องที่มัดชิโอมิไว้ ก่อนที่เธอจะถอดเสื้อผ้าต่อหน้าเขา และเดินเข้ามาคุกเข่าพร้อมกับถอดกางเกงของคุณลุงออก ใบหน้าของนามิในตอนนี้มันถูกชโลมไปด้วยเลือด จากนั้นเธอก็ได้ขึ้นคร่อม ก่อนจะเริ่มกับลุงชิโอมิทันที อย่างมีความสุข แต่ลุงชิโอมิกลับรู้สึกเหมือนถูกฝืนร่างกาย ตัดภาพมาที่ฝั่งพี่สาวของนามิ เธอได้ฉีกกระดาษในสมุดบันทึกของนามิที่เขียนบอกที่อยู่ของใครสักคน ภายในบ้านของชิโอมิ ในตอนนี้ที่นามิกำลังอาบน้ำอยู่ และใกล้ๆกันนั้นก็มีศพของชายบ้าที่ช่วยเธอฆ่าไปแล้วหลายศพ นอนตายด้วยฝีมือของเธอเอง ซึ่งหลังจากที่เธออาบน้ำเสร็จ เธอก็ได้ออกมานั่งหวีผม โดยที่ไม่รู้เลยว่าหน้าบ้านนั้นได้มีรถคันหนึ่งขับเข้ามาจอด คินยาเนาลูกชายของชิโอมิได้เดินมาเคาะประตู และเมื่อนามิออกมาเปิดประตูก็ทำให้เขาถึงกับตกใจ เพราะไม่เคยเห็นเธอมาก่อน เธอจึงแกล้งบอกว่าเธอเป็นอาสาสมัครคนใหม่ที่มาจากคริสตจักร แต่ในเวลาเดียวกันนั้น คุณลุงที่ถูกจับมัดอยู่ภายในบ้านก็ได้ยินทุกอย่าง เขาจึงพยายามทำให้ตัวเองหลุดจากเชือกที่มัดอยู่ จนล้มตัวลงกับพื้นและร้องด้วยความเจ็บปวด เสียงร้องนั้นทำให้ลูกชายของเขาต้องเดินเข้ามาดูในบ้าน โดยที่ไม่สนใจคำห้ามของนามิ และยิ่งทำให้เขาได้เห็นเสื้อผ้าของเธอที่เปื้อนเลือด ก็ยิ่งทำให้สงสัย เสียงร้องให้ช่วยของคุณลุงดังออกมาจากห้องหนึ่ง และเมื่อคินยาเนาเห็นว่าพ่อของตัวเองนั้นกำลังถูกจับมัดอยู่ จึงได้รีบแก้มัดให้ แต่ยังไม่ทันไร เขาก็ถูกนามิใช้ค้อนทุบเข้าไปที่หัว จนเลือดไหลนองออกมาเต็มพื้น แล้วทันใดนั้นคุณลุงก็ได้ร้องเรียกชื่อของลูกชาย และมองนามิด้วยความเครียดแค้นก่อนจะบอกว่ากล้าดียังไงมาฆ่าลูกชายของเขา และตอนนี้เขาก็รู้แล้วว่านามิเป็นคนที่ฆ่าซูยองและยานากิ คนที่มาจากโบสถ์อีกด้วย เขาไม่มีทางให้อภัยเธอแน่ๆ และนี่ก็อาจจะเป็นเหมือนบททดสอบจิตใจให้กับชิโอมิ เพื่อที่เขาจะผ่านการให้อภัยคนที่ไม่สมควรให้อภัยได้อย่างนามิ ส่วนเธอก็ไม่รู้สึกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตรงหน้า แล้วเธอก็ได้ออกจากบ้านไปเพื่อซื้อวัตถุดิบมาทำอาหารมื้อค่ำให้กับชิโอมิ และต้องเป็นอาหารที่บำรุงร่างกายเขาอีกด้วย เธอจึงยิ้มหัวเราะด้วยความสุขใจ ในขณะที่ชิโอมิถูกจับมัดและล้มอยู่ที่พื้น เขาก็ได้ใช้กุญแจที่อยู่ข้างๆ ตัดเชือกที่มัดมือจนขาด และเข้ามาหาศพของลูกชายตัวเอง มันเป็นความเสียใจที่เขามีในวันที่สามารถให้อภัยกับทุกสิ่งได้แล้ว แต่คินยาเนาลูกชายกลับไม่ได้อยู่กับเขาอีกต่อไป เขาจึงได้พูดกับตัวเองและต่อหน้าศพลูกชายว่าเขาจะไม่ยอมอีกต่อไป และมันต้องล้างแค้น ก่อนที่เขาจะเอาผ้าป้ายไปที่เลือดของลูกชาย และนำมันขึ้นมาโพกหัว เพื่อเป็นคำสัญญาต่อหน้าคินยาเนา ตัดภาพมาที่นามิที่ซื้อวัตถุดิบสำหรับมื้อค่ำเรียบร้อย ทางด้านของชิโอมิเองก็ได้เตรียมทำอาวุธเตรียมที่จะจัดการกับเธอไว้ แต่แล้วในขณะที่นามิได้เดินมาถึงหน้าบ้านแล้ว เธอก็ได้เจอเข้ากับพี่สาวของตัวเอง ซึ่งพี่สาวก็สังเกตเห็นความผิดปกติบนเสื้อผ้าของนามิที่เปื้อนเลือดและที่อยู่ของบ้านหลังนี้ ตรงกับกระดาษที่พี่สาวเจอในสมุดบันทึกเรื่องราวทุกอย่างที่นามิจดไว้ เธอเห็นหมดแล้ว เรื่องที่เกิดกับน้องสาวของเธอในวันนี้ ซึ่งเธอก็รู้ดีว่ามันเป็นผลจากพ่อแม่ แต่เธอก็บอกกับนามิว่าทุกอย่างที่ผ่านมาแล้วก็ให้มันผ่านไปเลย แต่สิ่งที่สำคัญก็คือต้องมีสติและความรู้สึกผิดชอบ แต่นามิก็ไม่ได้ฟัง เธอเดินเข้าไปในบ้าน เพราะเห็นเงาของชิโอมิเดินอยู่ ซึ่งขณะที่ทั้งคู่เข้าไปในบ้านอยู่นั้น คุณลุงชิโอมิก็ได้วิ่งเข้ามาและใช้ไม้แหลมที่เขาเตรียมไว้ พุ่งเข้ามาแทงทันที แต่กลับเป็นพี่สาวของนามิที่ถูกแทง ทำให้ชิโอมิรู้สึกตกใจที่เล่นงานผิดตัว เขาจึงรีบถอยออกมาตั้งหลักอยู่ที่อีกห้อง พร้อมกับโรยเข็มหมุดไปทั่วห้อง และท้าทายให้นามิเข้ามาหาเขา และทันทีที่เธอเข้ามาห้องนั้น เขาก็ได้ถืออาวุธเตรียมพร้อม แต่เธอก็ไม่รู้ว่าที่พื้นมันมีหมุดโรยไว้ เธอจึงถูกมันทิ่มและล้มลงกับพื้น ก่อนที่เข็มหมุดจะแทงเข้าที่หน้าเธอ แต่ในขณะที่เขากำลังเงื้อมอาวุธจะแทงเธอจากด้านบน นามิก็ได้ใช้ค้อนทุบเข้าไปที่เท้าของเขา และในตอนนี้เธอก็เริ่มคลุ้มคลั่ง และค่อยๆแกะหมุดที่ทิ่มหน้าออกจนหมด จากนั้นทั้งเธอและชิโอมิก็จ้องที่จะทำร้ายอีกฝ่าย แต่ก็เป็นฝ่ายเขาที่ไวกว่า ด้วยการใช้ขวดทุบหัวเธอได้ก่อน นามิจึงตัดสินใจจะหาจังหวะคว้ามีดเล่มยาว และวิ่งหนีออกจากบ้านหลังนั้นมาได้ แต่เหมือนกับว่าเธอจะต้องการให้เขาวิ่งตามไล่เธอออกมา โดยที่เธอได้หยุดรอให้ชิโอมิวิ่งตามเธอมาอยู่เป็นระยะระยะด้วยรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความสุข จนมาถึงป่าแห่งหนึ่ง และไม่ทันที่ชิโอมิจะรู้ตัว เธอก็ได้ฟันเข้าที่หลังของเขา ก่อนจะแกล้งให้เขาวิ่งตามเธอต่อไปอีก พร้อมกับเสียงพูดในหัวของเธอ ที่เหมือนตอนนี้เธอยังเป็นเด็กน้อยนามิ เราทุกคนต้องเผชิญกับการอยู่ตัวคนเดียว และต้องต่อสู้กับความโดดเดี่ยวอย่างไม่มีที่สิ้นสุด สุดท้ายแล้วเธอจะต้องไม่ใช่ผู้แพ้ นามิเพียงแค่ต้องการจะให้ชิโอมิมองเห็นเธอ เห็นความสำคัญของเธอ และเห็นเธอมีตัวตนก็แค่นั้น แล้วภาพอดีตก็ทำให้เธอรู้ว่าชิโอมิคือพิธีกรรายการ Lucky Shopping ที่นามิชอบดูมันทุกวัน เขาคือคนที่อยู่เคียงข้างเธอมาโดยตลอดในทีวีนั่นเอง ตัดภาพกลับมาในปัจจุบัน จู่ๆนามิก็ได้ยืนยิ้มกางแขนรอ พร้อมให้ชิโอมิพุ่งเข้ามาแทงร่างของเธออย่างที่เธอรู้สึกพึงพอใจ ที่จะให้เขาเป็นคนลงมือฆ่าเธอ แล้วชิโอมิก็ได้แทงเข้าที่ร่างของนามิจนเธอล้มลงไป ถูกผ้าคลุมรถผืนหนึ่งเปิดออก โดยที่ข้างในรถยนต์คันนั้นมีซูยองนั่งอยู่ ปรากฏว่าเธอยังไม่ตาย แต่แค่โดนปิดปากเอาไว้ ชิโอมิจึงได้ค่อยๆ พาตัวซูยองออกมาจากรถคันนั้น แล้วซูยองก็ได้เดินเข้ามาหานามิที่กำลังจะหมดลมหายใจ พร้อมกับลูบไปที่ใบหน้าของเธอ แต่ภาพที่นามิเห็นซูยองกลับกลายเป็นใบหน้าของอาซึโกะ และซูยองก็ได้พยักหน้าให้กับสิ่งที่นามิถามออกมาว่า พระเจ้าจะให้อภัยเธอได้ไหม จากนั้นเธอก็ค่อยๆหลับตาลง พร้อมกับภาพพ่อของเธอที่ตายไปแล้วยืนมองดูอยู่ใกล้ๆ แล้วเธอก็ได้จากไป ก่อนที่หนังจะตัดจบลง